การยกมือไหว้เนี่ยเราถือว่าเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน เราไม่รู้หรอกว่า ปูนหินอิฐ อันนั้นคืออะไรแต่เราแค่ยกมือไหว้ เพื่อทำความเคารพ ถามว่าคนไหว้อะไหว้ยันปวก ไหว้ยันรกแมวอะมันก็ไม่ผิดเนาะ
อืม ค่ะ
คนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอยากศรัทธาเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ตัดสินหรือมาดราม่าว่าใครไหว้ปุ๊บจะต้องเป็นคนเลวฉันไหว้ครูกายแก้วฉันเลวทันที อันเนี้ยแต่ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ บิดามารดา ดูแลท่านจบ ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมากเลยเห็นเม้นต์แล้วก็ลงเวทีมาแล้วน้องๆให้ดูไลฟ์เนาะแล้วก็มันมีเม้นต์สดใช่ไหมแล้วเราแบบ
เออ ค่ะ อืม เออ
เมื่อกี้พอลงเวทีอ่ะจบโชว์แล้วน้ำตาไหลเลยมันเหมือนมันโล่งแล้ว
อืม
แต่มันเป็นความเหนื่อยที่ โคตรมีความสุขเลยมันจบแล้วแต่มันจบโดยที่เรารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มันสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดีไม่ดีไม่ดีไม่รู้แต่
เออ
ฉันชอบของฉันจบ
เออจริงๆคนรอกระแต X กับนางงาม MUT อะไรอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้วเนาะได้ชมสักทีสำหรับเรามีความที่ผ่านมาอยากขึ้นไหมหรือว่ายังไงอะไร
ขอบคุณนะคะ ก็อยากขึ้นอยู่แล้วมันเป็นเวทีระดับจริงๆว่าโลกก็ได้แล้วอ่ะคือ
ประเทศ อ่า
เป็นเกียรติมากๆที่ทางแม่ปุ้ยนะคะให้ความน่ารักนะคะแล้วก็ให้กระแตได้มีโอกาสได้ร่วมงานในครั้งนี้ก็
ค่ะ
ทั้งชุดว่ายน้ำออกแบบเองสวยไหมชอบไหมชุดว่ายน้ำแล้วก็รวมถึงโชว์ทั้งสองโชว์เลยแล้วก็ทุกอย่างเลยอ่ะคือปีนี้รู้สึกว่า
เออสวยสวย
นางงามสนุก
อืม
เราก็มีความสุขเพราะน้องๆออกมาด้วยความสุขเพราะว่าเราให้ energy น้องตลอดตอนอยู่ด้วยกันใช่
ค่ะอย่างโชว์ชุดว่ายน้ำเปลี่ยนสามชุดก็สมกับเป็นกระแต
ตอนแรกจะเยอะกว่านี้แต่เปลี่ยนไม่ทัน <laughs> ใช่ค่ะ
เออ อ๋อ เออ
หลายคนวันนี้พอจบโชว์ไปก็คือแบบเขาเรียกว่าเป็นไวรัลตั้งแต่เริ่มเปิดโชว์หลายคนบอกว่าได้คนมงแล้วก็คือกระแต
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เออ
นี่จะแก้ข่าว ตอนที่เปิดตัวตอนที่อยู่ backstage ข้างหลังทุกคนเข้าใจว่าเราถ่ายเอาไว้
เออ
ใช่
ถ่ายเก็บไว้แล้วก็ค่อยมาเปิด no สดทุกวินาทีเดินสับสดขึ้นเวทีเลย
ก็คือแบบ
ซ้อมเป็น10กว่ารอบเธอจะบอกฉันอัดไว้ไม่ได้นะคะ
คิว 5 4 3 2แล้วตรงนั้นเลยโอ
เย็บ ใช่สด้เลย
อันนี้เป็นไอเดียของเรา
ใช่ค่ะก็น้องๆทีม choreograph ที่ทำ MV ให้กระแตคัดหัวกะทิมาแบบนั่งคิดเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่กระแต
เออ อืม
คือทำกระแตไม่ยากหรอก
เออเออเออ
แต่ต้องเจอนางงามอีก50กว่าคนที่เราต้องสอนเขาทำ
ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่เขาไม่เคยทำเขาเต้นได้เท่านี้คือเขาเก่งมากๆใช่ค่ะ
เออ อืม ถามกันได้อย่างนี้ค่ะคุกกี้อยู่หลังเวทีกับนางงามมานานเห็นคนมงยังคะ
อุ๊ย
<laughs>
ตอบยากมาก
หรือ top ไหน top ไหนดีไหม
พี่แต่บางคนที่อยากให้ทุกคนมงอ่ะ
อ่า
เพราะว่าทุกคนตั้งใจสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่กรรมการเอ้าเราก็กรรมการนี่หว่า
ค่ะ เอามา จะให้พูดถึงไหมไอ้นี่ไหมอ่ะ คนรางวัลของกระแต
อืม
ค่ะ
เอออยากให้เรื่อง
ก็เป็นรางวัลเราให้แบบใครที่ทำ performance ดี
จ้ะ
ให้เข้ารอบไปเลย
เออเออเออ
ใช
อืม
ก็เรื่องมาแล้ว
่ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ง่ายเป็นความอดทนฝึกฝนและพยายามของแต่ละบุคคลเนาะเราก็ต้องให้น้อง
อืมอืมอืม ค่ะ จ้ะเออ เออ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เรียกว่าโชนแสงมากๆสำหรับน้องที่ได้รางวัลเรา
ใช่ค่ะ
เออ
ได้
ก็คืออันนี้ได้มีการคัดเลือกแล้วอยู่ในใจแล้วเรียบร้อย
ยากไหม
ขอกลับไปดูเทปก่อนเพราะแม่ก็เต้นอยู่บนเวทีเหมือนกัน ฉันก็ยังไม่เห็น
เออ เออ
แต่แอบเห็นเวลาซ้อมเวลา run through
ค่ะ
คือเราก็เห็นแหละคนมันมีแสงอ่ะ
อืม
มันเห็น
อืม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 
ใช่
จ้ะอ่ะเขาโชว์ดีขนาดนี้เขาบอกว่า final หรือจะมาอีก
final ขอนั่งเฉยๆได้ไหม
<laughs> ยัง
มี
เออ
เรื่อยๆค่ะ ก็อยากให้สนับสนุนแบรนด์ไทยเนาะ
อ่า
เพราะว่าเราก็อยากเป็นแบรนด์ไทยที่ go inter ไปทั่วโลกเหมือนกัน
จ้ะ
ฝันไว้ก่อนถึงไม่ถึงเดี๋ยวว่ากัน
เออ จ้ะอ่ะแต่มาที่กระแสเรื่องมูเตลูกันบ้างเราเป็นคนมูเยอะเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ครูกายแก้วกระแสดีแล้วก็มีคนเคยบอกว่ากระแตน่าจะนับถือท่านอยู่เหมือนกันอันนี้ยังไงเอ่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ต้องเล่าก่อนว่ากระแตเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หน่อย
จ้ะ
ค่ะ อาจารย์หน่อยเนี่ยเขาก็เหมือนดูดวงให้เราจริงๆหนูรู้จักท่านมาตั้งแต่อายุ10กว่าขวบ
อืม
มาคอยดูฮวงจุ้ยที่บ้านให้ อันนี้คือสนิทกับอาจารย์หน่อย ซึ่งอาจารย์หน่อยเนี่ยท่านก็มีครูกายแก้วเป็นอาจารย์อีกที ถามว่าแต่นับถือแบบว่าเป็นเทพเป็นองค์หลักเลยไม่ใช่ ทุกคนจะรู้ว่ากระแต ใช่แม่จะไหว้พระแม่กาลีเป็นองค์หลักอยู่แล้ว
อืม
แต่เนื่องด้วยมีคลิปที่กระแตไปงาน ซึ่งต้องไปอยู่แล้วเพราะเราเป็นลูกศิษย์อาจารย์หน่อย
อืม
ก็พูดตรงๆว่าท่านเชิญไป เราก็ไป
อืม
การยกมือไหว้เนี่ยเราถือว่าเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน เราไม่รู้หรอกว่า ปูนหินอิฐ อันนั้นคืออะไรแต่เราแค่ยกมือไหว้
เออ
เพื่อทำความเคารพ ถามว่า คนไหว้อะไหว้ยันปวก ไหว้ยันรกแมวอะ
อืมอืมอืม
มันก็ไม่ผิดเนาะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรผิดอยู่ที่เราค่ะ ถ้าเรามีสติมีปัญญา
อืม
พิจารณาว่าสิ่งไหนควรไหว้หรือไม่ไหว้
อืม
มันจะดีหรือไม่ดีเราไม่รู้เราไม่สามารถตัดสินได้ บางทีมันเป็นการฝึกจิตเหมือนกันนะ ถ้าเราเจอคนจากภายนอกแล้วเราตัดสินเลย มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมเราไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นใครมาจากไหนหนูเองก็ไม่รู้ แต่หนูไปเพราะหนูไปเพราะว่าอ่ะเขาไหว้เราก็ยกมือไหว้
เออ อ่า แสดงว่าเราก็รู้จากครูกายแก้วผ่านอาจารย์หน่อย
ใช่ค่ะก็หนูเป็นลูกศิษย์อาจารย์ คืออาจารย์เป็นคนเก่งนะคะเป็นคนน่ารักแล้วก็ใจดีมากแล้วก็
เออ เออ แต่ก็ไม่ได้ศึกษาอะไรลึกลงไปกว่านั้นตอนแรก
ก็ไม่ได้ถือว่าเคารพเป็นองค์หลักอะไรขนาดนั้น
เออ
คือแต่เป็นคนที่ไหว้ทุกศาสนาเนาะ เพราะอย่าง เวลาแต่ไปนวราตรีแต่ไปรำถวาย
อืม เออ
ก็จะมีคอมเมนต์ดราม่าว่าสรุปเธอนับถือพุทธหรือเปล่า เธอนับถือศาสนาอะไรทำไมไหว้พระแม่กาลีทำไมไหว้เทพไหว้ปูนไหว้หิน อันนี้ก็เป็นสิทธิของแต่ละคนใครอยากไหว้อะไรเป็นความสบายใจเนาะเราไม่ได้เชิญชวนให้คนมางมงาย
อืม จาก แต่จากกระแสที่ออกมาก่อนหน้านี้มันก็
ค่ะ
เราเองพอเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเราไปอยู่ในภาพตรงนั้นก็โดนไปอีกตรง
ใช่ ก็มีคนเข้าใจผิดทุกคนก็บอกว่า
ผิด
ผิดหวังจัง
ใช่
เห็นกระแตสวดมนต์ปฏิบัติไม่น่ามาสายนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะผิดหวังได้เป็นปกติแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องมาคาดหวังกับกระแต
อืม
แต่อย่างที่กระแตบอกไปว่าคือเราเองนับถือพุทธล่าสุดมันก็ได้มีการเพจหนึ่งเนาะเขาได้มีการแชร์เนาะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยได้ทำหนังสือพุทธออกมาบทสวดมนต์
หนังสือสวดมนต์พลิกชีวิต
แต่ทำไมเราเหมือนเราว่าเราออกหนังสือสวดมนต์แต่ทำไมเราไปไหว้ผีอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ไม่รู้ว่าผีเนี่ยมีจริงหรือไม่จริงเนาะ
เออ
เราไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้เลย
จ้ะ
แต่ว่าอย่างที่แต่บอกว่าแต่เคารพ คือการแสดงออกค่ะแต่ไม่ได้เชิญชวนให้ใครมาไหว้อะไรขนาดนั้นแต่ก็บอกว่า
อืม
จะไหว้องค์ไหนก็ตามแม้กระทั่งครูกายแก้วถ้าใครนับถือก็ให้ปฏิบัติบูชา
อืม
จะไหว้องค์ไหนเนี่ยให้นั่งสมาธิและปฏิบัติเพื่อถวายแล้วก็เราก็จะได้พรนั้นก็
อืม
จริงๆพยายามพูดเป็นกลางที่สุดแล้วไม่ได้อยากให้ทุกคนงมงาย
อืม
เนาะแล้วก็หนังสือสวดพลิกชีวิตของกระแตค่ะมันไม่ได้เป็นหนังสือสวดมนต์ที่ ชวนคนมาไหว้มาสวดผีค่ะมันเป็นหนังสือสวดมนต์ที่มีตามทั่วไปแต่มันมีบางบทที่กระแตได้มาจากการไปปฏิบัติธรรมมันไม่มีตามหนังสืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอีกอย่างหนึ่งเงินที่ท่านซื้อ299
<chuckles> เออเออเออ ค่ะ เออ
บาทอะค่ะแต่บอกตลอดว่า
อืม
10 ล้านนะคะแต่เอาไปสร้างโรงเรียนแล้วก็ไปทำอนามัยไปช่วยเหลือไปทำบุญคนที่สั่งซื้อเนี่ยเท่ากับว่าร่วมบุญกับกระแตใช่บริสุทธิ์ใจอยากจะซื้อก็ซื้อ
อืม อืม อืม
แล้วแต่ใจเลยเพราะว่าอยากร่วมบุญกับกระแตก็สามารถสั่งซื้อได้เลยเพราะว่าเงินอ่ะไม่ได้ทำเป็นพุทธพาณิชย์ไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าแล้วก็แต่เป็นคนของประชาชนประกาศไปแล้วว่าจะทำบุญ10
จ้ะ เออ ค่ะใช่
ล้าน
อืม
มันต้องทำแล้วตอนนี้เริ่มโครงการแล้วเดี๋ยวจะเริ่มเดือนหน้านะคะแต่ก็จะไปสร้างโรงเรียนน้องๆเนี่ยอาคารเรียนซุดแต่ก็จะสร้างแล้วก็มีห้องคลอดมีบริจาคพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหมด10ที่
อืม มาแล้ว ค่ะ อืม อืม
ที่ละ1 ล้านบาทซึ่งยอดจากการขายหนังสือมันไม่ได้ถึงหรอก
จ้ะ
เข้าใจไหม
เงินของเราส่วนหนึ่ง
<laughs> แต่ฉันก็แบบอยากเป็นสะพานบุญให้ทุกคนมา299เธอเอาหนังสือฉันไปเธอได้ร่วมบุญกับฉันแล้วเธอก็ไปสวดมนต์
เออคนเออ เออ จ้ะ จ้ะ
เป็นบทที่ฉันนะสวดมาแล้วชีวิตดีขึ้น
จ้ะ
ถ้าถามว่าถ้ากระแตจะนับถือผีนับถือหินปูนเหล็กอะไรก็แล้วแต่แล้วชีวิตแต่ตกต่ำลงไม่ได้เจริญขึ้นก็ว่าไปอย่างอันนี้ฉันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ เออ
อยู่ที่ความเชื่ออยู่ที่ความศรัทธาอยู่ที่เราอยู่ที่สติอยู่ที่การพิจารณาว่าคุณจะอยากนับถือองค์ไหนอันนี้เราจะไม่ก้าวก่ายกันใช่
ค่ะ อืมโอเคไหม
แต่คิดไหมว่ามันจะเป็นดราม่าอยู่ดีมันจะกลายมาเป็นดราม่าได้ขนาดเนี้ย
หนูคิดว่าด้วยอัตลักษณ์ของท่านอาจจะดูน่ากลัวค่ะแค่นั้นเองคือแต่ไม่ลบหลู่แต่ไม่รู้สิว่า
อืม
ทุกที่อะค่ะ มีผีมีเปรตหมดแล้วแต่คนจะอยากศรัทธาอะไรอะมันอยู่ความสบายใจอะเนาะเราไม่สามารถบังคับใครได้คนเป็นพุทธเขาก็จะไหว้พระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดีที่สุด
เออ เออ
แต่คนเป็นคริสต์เขาก็ไหว้พระเจ้าของเขา
ค่ะ พระเยซูเออ
ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอยากศรัทธาเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ตัดสินหรือมาดราม่าว่าใครไหว้ปุ๊บจะต้องเป็นคนเลวฉันไหว้ครูกายแก้วฉันเลวทันทีอันเนี้ยแต่ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ บิดามารดาดูแลท่านจบ